ไม่หยุด
ไม่ได้ดูดิจับให้
ดังแล้วมันไม่หยุด
ผมมาลงแล้ว
เฮ้ยถ่ายรูปดาวนี่เนี่ย
เอาดูคนลงดูคนลง
ขยายแล้ว
เฮ้ยถ่ายรูปแล้วดิ
ใครใครลดได้หมด
ตัวตัวเราก็ได้โคน
พี่ก่อนนะ
นี่ครับอยู่ตรงนั้นนึกว่าต่ำๆลงมาเนี่ยเนาะ
ทันนู้นกัน
เอาเสื้อเสื้อเสื้อชีพ
อานายกลง ขอบคุณนะคะ
ข้ามเขาเดินนั่งเรืออ้อมเขา ใครข้ามข้ามข้าม
จับใส่ปิดใส่กลับ
เลยโอ้ตามมา
ทำงานบริการ
ไม่เป็นไรเท้าผู้มีกาว เออน่ะน้ำรู้เลยใช่ไหม
ของแดงของแดง
ชั่งน้ำหนักไว้ อย่ามองน้ำตาลายมองน้ำตาลาย มองกล้องเลย
ให้น้องหา ให้น้องหา ให้น้องหา
หายไป
อยู่นี่ นี่ยังคืนนี้ออกสกิลของเลย
โอ้เจ็บที่หาย
ค่อยเดิน เดินไปเดินไป
โอ้โหกินเหล้ามาเลยเนี่ย
ที่ตำแหน่งจะว่างเลย
ไม่ได้ว่ะเท้านี่ดีกว่า
หน้าไปทางน้ำ น้ำแรงเนี่ย
เราก็เดินข้ามเขาแดงนะ
โอ้ยทำไมเราไม่ยกขาให้พ้นน้ำมันเนี่ย
เดินอย่ายกขาสูง
เดินลากจนรองเท้าจะหลุด
เฮ้ยอย่ายกขาสูง
โอ้เจ็บที่ว่า
เฮ้ยอย่ายกขาสูง
ขวากันเอาขวา
อย่ายกขาสูง
กระแทกเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยตูกระแทกเหรอ
ฮะ
กระแทกนะ
ใครใครใครวางคืออะไรปุ๊บเนี่ย
เจ็บอะไรโอ้เหรอ
ขาล้ม ดูแลสุขภาพอย่างนี้
เจ็บตีขา
ขาดิเท้า
ผลไม้วะ ห่อห่อเข้าเลย
โอเคครบ
เฮ้ยจากเกงไหนวะเนี่ย
โอ้โหสุดยอด
เฮ้ย ไม่ได้แล้วกูรอไม่ได้ หินมันลื่นว่ะหินมันลื่น ผมเท้าเก็บที่ห่างเลยนี่ เนี่ย มันจะมาเก็บภาพมันมันตรงนี้เองว่าแล้ว จะยกขาสูง
กล้องกล้อง
เดินวิ่งเข้ามาไหว้ข้ามกลับ
โอ้ ไอ้ปึ๊กไม่ล้มเว้ย ไอ้ปึ๊กไม่ล้มแล้ว
เฮียลงเมื่อกี้มันนึกว่าน้ำมันไม่เท่าไหร่ไง มองดูแล้วไม่น่าจะไหลมากเลย
อย่ายกขาสูงให้แต่รู้มา ต่อไป
ไหวคนเดียวเลยอ่ะ
แหเด็กเว้ย แหเราจะดำน้ำต่อนะแหเว้ย คนสร้างครับต่อไปเราจะปีนต้นไม้ ปีนต้นไม้เราจะเดินต้นไม้ลงจาก
เจ้าแค่ที่นี่ละกะมันชี้นี่ชี้นี่ละกะมันชี้ยาวชี้นี่ มองเพียงตุ้ยเท่าไหร่ ปะพี่ตู้ในกาดเลยอ่ะ อ่าปะพี่ตู้กาดท่าเลย เฮ้
อย่าปล่อย
น่ารักหูมานี่น่ารัก
ถ้าเราวิ่งง่าย
balance ตัวเองดีกว่า balance ตัวเอง ครับครับ เออรู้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  ว้ายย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 าย ทำไม่ได้ หัวหัวคันดีๆโดนมาอยู่หัว
เปล่าปักกี้มันมองข้างหลังอยู่
เดี๋ยวหัวทิ่ม
มาแล้วครับอืดมาเลยฮะ
แรงแรง เอาไงไปสอง ร้านไหนที่บ้าน
ไม่เป็นไร สู้ตาย แก่
แรงแล้ว
อ้าวอย่านั่งเฉยๆจะแรงแล้ว ကောင်းပြီလား
ลึกนะเนี่ย
แม่หัว
เอาคนเข้าขวางเลย
หัวก้มแม่มือ
ขวางมือเอ้ย โอ้ย
นอนดีกว่า
นอนดีกว่า
โอ้ รู้เขารู้แก้วเขามาถ่ายตรงนี้เห็นป่ะ รู้แก้วอ่ะเขามาถ่ายตรงนี้
มืออาชีพมืออาชีพ
ที่เลยเห็นเห็นตัวอย่างแล้ว มึง ลบ ลบ ไปหมูข้าม
ตามมาไป
ทำไม ดูแบบนี้
เฮ้ยอักเกิดพวกเราอักกระเป๋า
หัว หัวหัว เร็วเร็วเร็วเออแม่
โอ้ยโอ้ย
ကျုပ်ရမထဲဘူး
ที่บอกมาเลย
ထဲတော့
ไม่ก็ทำแล้วนะอะไรพยายาม
ไปไหนไปไหน
บ๊ายบายไม้ก่อน
แห้งเนี่ย มันมัน เออ
ล้มทั้งล
หมุนหมุน เก่งมันเอาไม่อยู่ชน
โอ้ย เออ
ำไว้ตรงนี้ไหม โอ้ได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 ้ โอ้โหเหนื่อยชิบหายแล้วเว้ยหมูเว้ย
โชว์
เฮ้ยเฮ้ย
โชว์
เฮ้ยคนเอ็งมาเร็วลงมา บอกคำไว้บอกคำไว้คนก่อนกลัว ไม่ทำให้คนก่อน
แรกกูทองแรกกูทอง
ไม่หล่นนี่อันนี้ พี่ไม้พี่ไม้พี่ไม้หินหินหินเออ
ยายสองยาย
ยายสองยาย ว่าไงยาย ลงเปล่าไม่ลง
จะลงก็ลงได้ร้อนน้ำอยู่นี่ มาลงหรือเปล่า
ไม่กลัวลงเหรอ
เดี๋ยวรอให้เดี๋ยวรอให้ ลงไม่เอา
ลงไปดิเขารอช้า
ตัวเด็กการลุกกับไม้ไม้นี่ค้ำ ค้ำยืนมันยืนนั่ง ยืน ยืนเลย
เรือที่เรือไกลเนี่ย
นั่งหนังจ้ะ
แล้วเรือมันทำไมไม่ขับมาที่นี่เลย
Friday night I crashed your party. Saturday I said I'm sorry. Sunday came and trashed me out again. I was only having fun, wasn't hurting anyone. And we all enjoyed the weekend for a change. I was stranded in the combat zone. I walked through Bedford style alone, even rode my motorcycle in the rain. And you told me not to drive, but I made it home alive. So you said that only proves that I'm insane. You may be right, I may be crazy, oh, but it just may be a lunatic you're looking for. Turn out the lights, don't try to save me. You may be wrong, For all I know, but you may be right. Well, remember how I found you there, alone in your electric chair. I told you dirty jokes until you smiled. You were lonely for a man. I said, take me as I am, 'cause you might enjoy some madness for a while. Now think of all the years you tried to find someone to satisfy you. I might be as crazy as you say. If I'm crazy, then it's true that it's all because of you. And you wouldn't want me any other way. You may be right, I may be crazy. Oh, but it just may be a lunatic you're looking for. It's too late to fight. It's too late to change. You may be wrong for all I know, but you may be right. You may be right. I may be crazy. Hey, but it just may be a lunatic you're looking for. Turn out the lights. Oh, don't try to save me. You may be wrong for all I know. You may be right. You may be wrong, but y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 ou may be right. You may be wrong.
You get a shiver in the dark, it's raining in the park, but meantime, south of the river, you stop and you hold everything. A band is blowing Dixie, double fall time. You feel alright.
Right when you hear the music ring. Well, now you step inside, but you don't see too many faces. Coming in out of the rain, they hear the jazz go down. Competition in other places. Uh, But the horns, they blowing that sound. Way on down south. Way on down south, London town. You check out Guitar George. He knows all the chords. Mine is strictly rhythm, he doesn't wanna make it cry or sing. Yes, then an old guitar is all he can afford. When he gets up under the lights to play his thing. And Harry doesn't mind if he doesn't make the scene. He's got a daytime job, he's doing all right. He can play the honky tonk like anything. Saving it up Friday night with the Sultans, with the Sultans of Swing. And a crowd of young boys there fooling around in the corner. Drunk and dressed in their best brown baggies in their platform soles. They don't give a damn about any trumpet playing band. It ain't what they call rock and roll. And the Sultans, yeah, the Sultans that play Creole, Creole blues.